บัณฑิตนิลกาฬตอนที่64ฆาตกรรมสะเทือนขวัญ เทวทูตวิญญาณพูดพายหมุนกายมาโพ่งว่า นางโสโครกเหล่านั้นกลับกล้าดำเนินแผนก่อกิ้งชั่วร้ายเช่นนี้เราต้องทวงถามบัญชีกับพวกนางให้จงได้กล่าวจบก้มกายลงสืบต่อ นักศึกษาพเนจรท่านรู้สึกเป็นอย่างไรเต็งเฮาฝืนใจกล่าวว่า ศีรษะมึนงงใจวาบหวิวเลือดลมโคจรเร็วขึ้นตลอดทั้งร่างไร้เรี่ยวแรง อย่างนั้นให้ข้าพเจ้าจี้สกัดจุดท่านก่อนสะกดพิษไม่ให้ลุกลามชั่วคราวไม่ต้องข้าพเจ้าฝึกปือวิชาคุ้มครองชีพจรหัวใจไว้ อย่างนั้นข้าพเจ้าจะไปเชื้อเชิญจอมแพทย์แซ่เจียมาตรวจดูว่าเป็นพิษประเภทใด กล่าวพางดีดกายออกจากดงไม้ไปเทวทูตวิญญาณพูดภายพึ่งจากไป เงาร่างสาย1,000ปรากฏขึ้นถาโถมตรงเข้าหาเต็งเฮา เต็งเฮาแม้สองตาไม่เห็นสิ่งใดทั้งยังถูกพิษหลายแทรกซึมแต่พลังการฝึกปือลึกล้ำยิ่ง อีกประการหลักวิชาที่ร่ำเรียนมามีปมเด่นที่ชีวันไม่บรรลัยพิษหลายสกัดไว้ตั้งแต่นอกชีพจรหัวใจ ดังนั้นสติสัมปชัญญะยังแจ่มใสยิ่งยามนี้พอแว่วเสียงชายเสื้อปะทะลมก็ตื่นตัวในบันดลทราบว่ามีคนประทุษทำร้ายแต่กลับไม่มีเรี่ยวแรงต่อต้านขัดขืนผู้ปรากฏกายคือเทวทูตเทพมังกรหมายเลข2ได้ยินนางหัวเราะอย่างเยือกเย็นกล่าวว่า นักศึกษาพเนจรถูกพิษแทรกซึมเสียชีวิตออกจะทารุณทรมานไป เราขอส่งเสริมท่านเองในเสียงว่ากล่าวกระบี่ในมือทิ่มทะลวงลงใส่ขั้วหัวใจเต็งเฮา เต็งเฮากัดฟันรวบรวมกำลังภายในที่หลงเหลือเพียงใหญ่เดียวผลักฝ่ามือทั้งสองขึ้นไปอย่างสุดเรี่ยวแรงปฏิกิริยานี้เหนือความคาดหมายเทวทูตหมายเลข2อย่างสิ้นเชิงนางเข้าใจว่าเต็งเฮาถูกพิษร้ายแรงแทรกซึมไม่มีเรี่ยวแรงต่อสู้ดิ้นรนดังนั้นไม่ได้ระมัดระวังแม้แต่น้อย โคมเสียงดังประสานกับเสียงอุทานอย่างแตกตื่นเทวทูตหมายเลข2ถูกกระแทกถอยไป 4-5 ก้าว ขวัญกล้านัก เทวทูตวิญญาณพูดพายส่งเสียงตวาดมาแต่ไกล เทวทูตเทพมังกรหมายเลข2ตวาดฝ่ามือกระแทกเป็นขุมกำลังอันหนักหน่วงแล้วพุ่งขวับจากไป เต็งเฮาถูกพลังฝ่ามือกระแทกจนเกือกกิ้งไปตามพื้น 3-4 ตลบ สิ้นสติสัมปดีทันทีมีนานให้หลังก็ฟื้นคืนสติมาข้างหูแว่วเสียงจอมแพทย์เจียกวงงังดังว่า นี่เป็นซิซิมจือตัก พิษกัดกร่อนดวงใจคนทั่วไปพอถูกทำร้ายจะเสียชีวิตทันทีดีที่มันฝึกปือวิชาคุ้มครองชีพจรหัวใจได้ พิษร้ายแรงมีสามารถจู่โจมถึงหัวใจเพียงแทรกซึมถึงนอกบริเวณชีพจรหัวใจ หาไม่ต่อให้เทพยดาก็มิอาจช่วยเหลือได้ เทวทูตวิญญาณพูดพายกล่าวว่า ตอนนี้จะช่วยเหลืออย่างไร มีแต่โยกย้ายกับคฤหาสน์เล่าหูหาทางขจัดรักษา ดวงตามันจะบอดไปหรือไม่ไม่เด็ดขาดผงหอมคร่าจักสุสยบผู้คนได้ชั่วระยะหนึ่งเท่านั้น หนึ่งชั่วยามให้หลังดวงตามันจะเป็นปกติเอง พวกเรามีแต่กลับคฤหาสน์ทางเดียว หากไม่กลับไปก็ไม่อาจรักษาได้เล่าหูตอนนี้มิได้พกพาเครื่องมือเครื่องใช้ติดตัว ขอรบกวนท่านโอบอุ้มมันออกจากดงไม้ไปขึ้นเกี้ยวเป็นอย่างไร ย่อมได้ฐานะของเล่าหูคือมุ่งช่วยคนอยู่แล้วเต็งเฮาทั้งละอายทั้งตื้นตัน มิอาจกล่าววาจาใดได้ผ่านปิดปากสนิทเจียกวงงังโอบอุ้มเต็งเฮาวิ่งตะบึงออกจากดงไม้วางร่างเต็งเฮาลงในเกี้ยวซึ่งจอดอยู่ข้างทางให้ชายกันสองคนแบกหามกลับเข้าตัวเมือง ครึ่งชั่วยามให้หลังเต็งเฮาได้นอนอยู่ในห้องรับแขกของจอมแพทย์แจ้เจียเจียกวงงังตรวจชีพจรของเต็งเฮาโดยละเอียดแล้วกล่าว พิษกัดกร่อนดวงใจนี้มุ่งจู่โจมหัวใจหามีผลกระทบกระเทือนต่อชีพจรอื่นอีกดีที่มันผิดแผกจากปุถุชนสามารถคุ้มครองชีพจรหัวใจไม่เช่นนั้นเล่าหูก็อับจนปัญญาเนื่องเพราะยาขจัดไม่อาจปรุงขึ้นในเวลาสั้นๆ เทวทูตวิญญาณพูดพายถามว่า ท่านตาเตรียมขจัดพิษให้กับมันอย่างไร รีดเร้นพิษมายังจุดแม้กึ่งหวกจากนั้นใช้วิชาถ่ายเลือดลดทอนพิษภายในกายลงรอจนพลังการฝึกปือของมันฟื้นคืนมาก็สามารถโคจรพลังขจัดพิษออกจากร่างกายเอง พวกเราสามารถออกเดินทางก่อนฟ้าสางหรือไม่ ได้แน่นอน อย่างนั้นลงมือเถอะเจียกวงงังนวดเฟ้นชีพจรบนร่างเต็งเฮาทุกคราที่นวดเฟ้นชีพจรเส้นหนึ่งจะปิดสกัดจุดไปด้วยเต็งเฮาเมื่อถูกสกัดจุดก็เข้าสู่ภวังค์เคลิบเคลิ้มลืมตน เมื่อนวดเฟ้นเสร็จสิ้นเจียกวงงังก็ล้วงเข็มเงินภาชนะหยกออกทิ่มแทงใส่จุดแม้กึ่งหวกโลหิตสีดำคล้ำไหลลินออกมาทันที ดังนั้นใช้ภาชนะหยกรองรับหยาดโลหิตแปรเปลี่ยนจากดำเป็นสีม่วง จึงจี้สกัดจุดห้ามโลหิตครึ่งโชยามให้หลังคอยตบคลายจุดที่ปิดสกัดไว้ เต็งเฮาฟื้นคืนสติมาอย่างแช่มช้าพอลืมตาขึ้นและเห็นประกายโคมไฟจุดสว่างไสวที่ด้านข้างนั่งไว้ด้วยเจียกวงงังและเทวทูตวิญญาณพูดพาย ดังนั้นลุกขึ้นโพ่งว่าข้าพเจ้าเห็นได้แล้ว เทวทูตวิญญาณพูดพายยิ้มพางผงกศีรษะเจียกวงงังรีบโบกมือกล่าวว่า ตอนนี้ไม่บังควรกล่าววาจาพิษภายในกายท่านขจัดไม่หมดสิ้นให้ใช้พลังภายในรีดเร้นพิษออกด้วยพลังการฝึกปรือของท่านมิจำเป็นต้องอาศัยกำลังภายนอก ที่นี้มียาเม็ดชื่อตักโปชิ่งอียาเม็ดขจัดพิษบำรุงสมาธิ3เม็ดพอรับประทานลงไปให้โคจรลมปราณทันที จบคำหยิบน้ำถ้วยหนึ่งจากโต๊ะและยาเม็ดสีดำ3เม็ดยื่นส่งต่อเต็งเฮาเต็งเฮาจับจ้องมองเจียกวงงังและเทวทูตวิญญาณพูดพายอย่างตื่นเต้น รับยาเม็ดมากลืนกินพร้อมกับน้ำแล้วสุดนั่งขัดสมาธิโคจรลมปราณรีดเร้นพิษ เมื่อโคจรลมปราณเสร็จสิ้นฟื้นคืนสติมาและเห็นหน้าต่างกระดาษปรากฏแสงสว่างสาดลอดเข้ามา ท้องฟ้ารุ่งสางสว่างแล้วภายในห้องหลงเหลือตนเพียงลำพัง รอบบริเวณเงียบสงัดปราศจากซุ้มเสียงใด ดูจากการตกแต่งในห้องรับแขกมองประหลาดเดียวก็ทราบว่าใช้สำหรับรักษาคนไข้ ดังนั้นลุกขึ้นลงจากเตียงขยับเสื้อผ้าสวมใส่รองเท้าภายในห้องมีอ่างน้ำผ้าเช็ดหน้าอยู่แล้วหลังจากล้างหน้าอย่างลวกๆก็สะพายกระบี่ถุงย่ามสุดนั่งลงบนเก้าอี้ริมหน้าต่าง นอกประตูแว่วเสียงฝีเท้าดังอย่างแผ่วเบา ศีรษะหัวหนึ่งชะโงกเข้ามาเป็นชายชราผมขาวดอกเหลาผู้หนึ่งเต็งเฮารีบยืดกายขึ้นชายชรานั้นก้าวเข้าห้องมายิ้มแย้มอย่างเมตตากล่าวว่า เสี่ยวเฮียบทุเราเป็นปกติแล้ว ท่านผู้เฒ่าคือ เราผู้เฒ่าเรียกว่าเตี่ยตงเป็นคนรับใช้ในเครือหาสน์แซ่เจียมาหลายสิบปีเสี่ยวเฮียบเรียกหานามเราตรงๆเถอะ หาไม่ได้สมควรเรียกเป็นท่านผู้เฒ่าสักคา จู้ยินนายท่านเล่า รอยยิ้มบนใบหน้าเตี่ยตงสลายขายไปกล่าวอย่างหมกมุ่นกังวลท่านจอมแพทย์ติดตามเทวทูตนั้นไปแล้วการไปคานี้มิทราบเป็นตายร้ายดีประการใดเต็งเฮากล่าวอย่างจริงจังความนี้ไม่ต้องกังวลเทวทูตวิญญาณพูดพายหาใช่ชนชั้นชั่วร้ายนางเชื้อเชิญจอมแพทย์แซ่เจียไปเพื่อตรวจอาการโรคเมื่อเสร็จเรื่องย่อมหวนกลับมาข้าพเจ้าได้รับการรักษาจากท่านจอมแพทย์ขอรับรองว่ามันต้องกลับบ้านโดยปลอดภัยเราผู้เฒ่าขอขอบพระคุณล่วงหน้าคนในบ้านเรารู้สึกไม่สบายใจยิ่ง จู้ยินท่านก่อนจากไปทิ้งวาจาใดไว้หรือไม่เพียงสั่งให้เราผู้เฒ่าปฏิบัติอาคันตุกะ อ้อกุศลเจตนาขอรับด้วยใจข้าพเจ้ายังมีเรื่องต้องกระทำบัดนี้คิดขออำลากาจบประสานมือเป็นเชิงอำลาสาวเท้าออกจากห้องนอกห้องเป็นห้องโถงซึ่งแวะมาเมื่อคืนพอออกพ้นห้องโถงเป็นทางโรยกวดทอดสู่ประตูใหญ่บ่าวชราเตี่ยตงตามติดอยู่ด้านหลัง เมื่อมาถึงข้างประตูชิงสืบเท้าไปสองก้าวเปิดประตูให้กับเต็งเฮา ประตูพอเปิดออก คนร่างแปดเปื้อนด้วยคราบโลหิตผู้หนึ่งก็สวนเสเข้ามาเตียตงอดอุทานอย่างแตกตื่นไม่ได้เต็งเฮาก็ใจหายวูบขมวดคิ้วกล่าวว่า น่ากลัวรุดมาขอการรักษาเตียตงก้มกายลงถึงกับกระแทกนั่งกับพื้นกล่าวเสียงสั่นระรัว เป็นจู้ยินเต็งเฮาพอฟังแตกตื่นจนขวัญหนีดีฟอก้มศีรษะลงเห็นเป็นเจียกวงงังจริงๆตลอดทั้งร่างเปรอะเปื้อนด้วยคราบโลหิตหากไม่เพ่งพินิจก็จดจำไม่ออกยามกระทันหันถึงกับมือไม้สั่นเป็นพลวันบ่าวชราเตี่ยตงกลับกลายเป็นมนุษย์ต่อไม้กล้ามเนื้อบนใบหน้ากระตุกเข้าหากันเต็งหาวฝืนใจข่มสติยื่นมือออกแตะตรวจชีพจรกล่าวอย่างพุ่งพ่าน ยังไม่สิ้นลมปราณอาจบางที ยังมีหนทางช่วยเหลือท่านปิดประตูข้าพเจ้าจะโอบอุ้มมันเข้าไป กล่าวพางไม่คำนึงถึงคราบโลหิตสองมือโอบอุ้มเจียกวงงังขึ้นถลันเข้าสู่ห้องหับที่ตนเองนอนพักฟื้นอยู่วางลงบนเตียงอย่างแผ่วเบาเจียกวงงังสวงอกสะท้อนขึ้นลงแต่ลมหายใจยังแผ่วลายิ่งตลอดทั้งร่างมิทราบถูกกระบี่ทิ่มทะลวงใส่กี่แผลสยดสยองสุดจะทนดูชายชราเตี่ยตงโซซัดโซเซเข้าตึกชั้นในมีนานให้หลังแลเห็นสตรีกลางคนนางหนึ่งถลันเข้าห้องมาอย่างประวันลนลานตามติดด้วยบุรุษสตรี 4-5 คนรวมทั้งเตี่ยตงด้วยเต็งเฮารีบน้อมกายคารวะกล่าวว่าผู้ต่ำต้อยเต็งเฮาท่านคงเป็นเจียสตรีนางนั้นกล่าวว่าซอจื้อพี่สะใภ้เราเสียชีวิตเมื่อหลายปีก่อนเราผู้เฒ่าเป็นน้องสาวมันคนในคฤหาสน์เรียกเราเป็นเจียตัวโกอาหญิงแซ่เจีย ในเสียงว่ากล่าวสะเอิกถึงหน้าเตียงและตรวจชีพจรเจียกวงงังดูท่านางก็เรียนรู้วิชาแพทย์ได้บ้างผู้คนทั้งหมดล้วนกั้นลมหายใจรอคอยสีหน้าหมกมุ่นเคร่งเครียดเจียตัวโกตรวจดูชั่วขณะพันกล่าวเสียงสั่นสะท้าน ไม่มีทางช่วยเหลือแล้ว พร้อมกับเสียงกล่าวน้ำตาไหลรินพร่างพรูลงมาผู้คนทั้งหมดล้วนปิดหน้าสะอื้นให้บรรยากาศเปี่ยมความวิปโยคอาดูรเต็งเฮาสถานใจอย่างรุนแรงกล่าวเสียงกระเส่า ไม่มีทางช่วยเหลือจริงๆเจียตัวโกหน้าบิดเบี้ยวเกรี้ยวกราดเปี่ยมแววอาฆาตมาดหลายขบเคี้ยวเขียวฟันกล่าวว่า เหตุผลยุติธรรมของฟ้าอยู่ที่ใด เต็งเฮาสลดหดหู่ยิ่งคาดคิดไม่ถึงจะเกิดเหตุไม่คาดหมายเช่นนี้ขึ้นคนถูกผู้ใดทำลายเล่าเจียกวงงังติดตามเทวทูตวิญญาณพูดพายออกจากบ้านโดยพลังฝีมือของเทวทูตพูดพายหรือไม่สามารถคุ้มครองความปลอดภัยของเจียกวงงังอย่าว่าแต่เจียกวงงังก็มีพลังฝีมือติดตัว เจียตัวโกหันกายกลับไปตรวจอาการผู้พี่อีคราแต่ก็คร่ำครวญว่า ตัวกอเอ่ยคิดไปถึงว่าท่านบำบัดทุกชนชาวโลกมาชั่วชีวิตกับประสบวาระสุดท้ายเช่นนี้ เต็งเฮาหน้าเขียวค้ำกล่าวว่า ตัวโกหรือไม่มีทางรักษาจริงๆ เจียตัวโกสายหน้ากล่าวอย่างคับแค้น หากแม้เรามีความสามารถทัดเทียมผู้พี่ อาจบางทีมีทางรักษา น่าเสียดายที่เราเรียนรู้เพียงผิวเผินมาดว่าใบไม้วิเศษ9ใบไม่ถูกขโมยอาจบางทีช่วยเหลือได้ เมื่อเป็นเช่นนี้แสดงว่าใบไม้วิเศษ9ใบถูกขโมยจริงๆเต็งเฮาโขกกรามกอดกล่าวว่า ตัวโกสามารถช่วยให้ผู้อาวุโสแซ่เจียเอ่ยปากบ่งบอกนามฆาตกรหรือไม่ ตัวกอสิ้นลมปราณแล้วเต็งเฮาสถานทางล่างเห็นเจียกวงงังศีรษะห้อยพับไปด้านข้างจริงๆเสียงสะอึกสะอื้นภายในห้องกลับกลายเป็นเสียงคร่ำครวญหวนให้ดังสนั่นหวั่นไหว บ่าวชราเตี่ยตงคุกเข่าโคมลงกับพื้นโคกศีรษะไม่หยุดยั้งเจียตัวโกโบกมือกล่าวว่า พวกเจ้าล้วนออกไป เหล่าผู้รับใช้ล้วนล่าถอยออกจากห้องอย่างคับแค้นลันทด มีแต่เตี่ยตงยังใช้ศีรษะโขกพื้นเต็งเฮาหดหูใจจนจับจิตเอื้อมมือฉุดหลังเตี่ยตงขึ้นกดล่างมันนั่งลงบนเก้าอี้กล่าวเสียงทุ้มหนัก ท่านผู้เฒ่าระงับความโศกเศร้าลงบ้างคดีฆาตกรรมนี้ต้องถูกคลี่คลายกระจ่างแน่นอนหน้าผากเตี่ยตงโขกกับพื้นจนผิวหนังปีแตกโลหิตหลั่งไหลคะเขาน้ำตาเนืองนองทั่วใบหน้าเจียตัวโกเพ่งตากล่าวกับเต็งเฮา ท่านย่อมไม่ใช่พวกพ้องเดียวกับเทวทูตวิญญาณพูดภาย เต็งเฮาผงกศีรษะพางกล่าวตัวโกเข้าใจว่าฆาตกรคือเทวทูตวิญญาณพูดภาย นอกจากนางยังจะเป็นผู้ใดได้ นางใหญ่ต้องฆ่าคนเล่า ย่อมต้องการใบไม้วิเศษ9ใบ แต่นางบอกว่าเชื้อเชิญจอมแพทย์แซ่เจียไปตรวจอาการผู้คนชัดๆนั่นเป็นเพียงข้ออ้างหากคิดขอการรักษายายไม่นำพาคนมากับเจาะจงต้องการใบไม้วิเศษ9ใบ เต็งเฮารู้สึกว่าฝ่ายตรงข้ามแยกแยะมีเหตุผล แต่เทวทูตวิญญาณพูดพายจะไหนลงมืออย่างอำมหิตปานนี้จากการสังเกตของตนนางหาใช่บุคคลชั่วร้ายไม่ยามนั้นกล่าวว่า ตัวโกเห็นว่าฝ่ายตรงข้ามจะไหนลงมือเช่นนี้ อาจเป็นไปได้ว่าผู้พี่เราถูกคุกคามบีบคั้นให้มอบใบไม้วิเศษ9ใบออกมาผู้พี่เรายืนการเด็ดเดี่ยวจึงทำร้ายอย่างอเนจอนาถแต่ยังดิ้นรนหลุดรอดมาเต็งเขาขบกามแนบแน่นเค้นเสียงว่าผู้ต่ำต้อยเคยรับการช่วยชีวิตจากผู้โสแซ่เจีย ขอสาบานต่อเบื้องหน้าซากศพว่า หากแม้ฆาตกรเป็นเทวทูตวิญญาณพูดพายจริงๆ ต้องขอล้างแค้นแทนปิดศีรษะมาเส้นสังเวยวิญญาณหากฆาตกรมิใช่นางก็ต้องสืบสาวถึงที่สุดเจียตัวโกกล่าวด้วยน้ำตาคอหน่วยเต็งเสี่ยวเฮียบคุณธรรมเลิศล้ำมีว่าผู้ตายหรือผู้ยังมีลมหายใจล้วนสำนึกตื้นตันเต็งเฮายืนไว้อะไรหน้าซากศพเจียกวงงังเป็นครั้งสุดท้ายประสานมือกล่าวว่า ขอตัวโกโปรดระงับความโศกเศร้าจัดการเรื่องบรรจุฝังผู้ต่ำต้อยต้องขออำลาอีกไม่นานย่อมมีคำตอบมาบ่าวชราเตี่ยตงพันพลิกกายลงกราบการคร่ำครวญว่าเต็งเสี่ยวเฮียบบ่าวขอโขกศีรษะวิงวอนท่านได้โปรดล้างแค้นแทนจู้ยินด้วย เต็งเฮาเลือดลมพุ่งพ่านละอุรีบประคับประคองมันขึ้นกล่าวว่า ท่านผู้เฒ่าขออย่าได้ทำเช่นนี้ข้าพเจ้าเมื่อลั่นปากไปย่อมต้องปฏิบัติตามเตี่ยตงฟุบละทวยบนเก้าอี้เซิกสะอื้นไม่หยุดยั้งนับว่ารันทดหดหู่จนแทบกั้นใจตายตามไปด้วยเต็งเฮามิอาจตัดใจทนดูภาพอันสะเทือนอารมณ์ สาวเท้าจากมาพอออกพ้นนอกประตูใหญ่ก็สูดลมหายใจลึกๆสะทกสะท้อนใจยิ่งตนเองดิ้นหลุดจากหัตถ์มัจจุราชมาด้วยการรักษาพยาบาลแต่เจียกวงงังกลับเสียชีวิตแล้วเจียกวงงังเมื่อตกตายความหวังคิดขอการรักษาแทนคนเงาแดงพลอยล่มสลายไปด้วย ยามนี้อรุโนไทยลอยเด่นเต็งเฮาคำหนึ่งตนไม่มีความจำเป็นต้องอยู่ในเมืองอึ้งชวนสืบไป ยังคงออกเดินทางมุ่งสู่เมืองเสิงเอี้ยงตามหมายกำหนดการเดิมสืบเสาะหาเทพขอทานไร้ลอยเมืองเสิงเอี้ยงอยู่ถัดจากเทือกเขาท่งแปะสัวมิแน่นักว่าตามลายทางจะพบผ่านเทวทูตวิญญาณพูดภายเร่งรุดกลับวังสามารถทวงถามความยุติธรรมให้กับจอมแพทย์แซ่เจียขณะกุ้นคิดออกพ้นจากประตูเมืองแล้วมีนานให้หลังมาถึงป่าไม้ ซึ่งหักล้านกับเหล่าเทวทูตเทพมังกรเมื่อคืนและเห็นเกี้ยวแหลกสลายคันหนึ่งกระจัดกระจายอยู่ข้างทางที่ถัดไปเป็นซากศพของชายฉกรรจ์ชุดดำทำหน้าที่แบกหามเกี้ยวฟุบแน่นิ่งอยู่เต็งเฮาขบกามกรอดฆาตกรสังหารเจียกวงงังและปิดชีวิตคนหามเกี้ยวที่ไร้ความผิดทั้งสองพร้อมกับทิ้งซากศพปล่อยให้อุจาดตานับเป็นจิตใจอันโหดเหี้ยมชั่วร้ายจริงๆ หยุดยั้งชั่วขณะจึงเร่งรุดสืบไปยามใกล้เที่ยงมาถึงตัวเมืองแห่งหนึ่งแวะรับประทานอาหารแล้วเดินทางสืบต่อ ออกจากตัวเมืองไม่ไกลนัก และเห็นสตรีชุดชาวไร่นางหนึ่งดาหน้ามาเรือนร่างของนางคุ้นตายิ่งอดกวาดมองไปแวบหนึ่งไม่ได้ดาวนีนางนั้นเงยหน้าขึ้นสบตากับเต็งเฮาพันอุทานอย่างริงโรดเต็งเสี่ยวเฮียบข้าพเจ้ากำลังเสาะหาท่านอยู่ผู้มากับเป็นหญิงรับใช้มือสะท้อนหิมะนามเง่งเฮียงผนึกความหอมเต็งเฮาบังเกิดเพลิงอำมหิตลุกฮือโหมทันทีชี้มือไปยังดงไม้ที่ถัดไปกล่าวว่า พวกเราเข้าดงไม้ไปค่อยสนทนากัน เง่งเฮียงผงกศีรษะโลดเล่นเคียงบ่าเคียงไหล่กับเต็งเฮาเข้าสู่ดงไม้เง่งเฮียงกล่าวอีกว่าเต็งเสี่ยวเฮียบคิดไม่ถึงว่าจะพบผ่านท่าน เต็งเฮาแค้นหัวเราะอย่างเย็นชากล่าวว่า ข้าพเจ้าก็กังวลว่าเสาะหาท่านไม่พบ เสี่ยวเฮียบเสาะหาบ่าวด้วยเรื่องใดข้าพเจ้าหากฆ่าท่านในตอนนี้คงไม่อำมหิตไปกระมัง เง่งเฮียงหน้าแปรเปลี่ยนไปกล่าวเสียงสั่นสะท้านเสี่ยวเฮียบคิดฆ่าบ่าวมิผิดแม้แต่น้อย เสี่ยวเฮียบกล่าวล้อเล่นกระมัง เราไม่มีเวลาล้อเล่นกับท่าน ท่าทีและน้ำคำมิได้ล้อเล่นจริงๆเง่งเฮียงฉุกคิดว่าผิดท่าไปแล้วกล่าวอย่างหวั่นไหว บ่าวไม่เข้าใจเลยฮ่าฮ่าฮ่าเง่งเฮียงแผนการของพวกท่านล้มเหลวแล้วข้าพเจ้ายังไม่ตายแต่พวกท่านต้องตายไปทีละคน เง่งเฮียงร้อนรุ่มจนน้ำตาคอเบ้ากล่าวว่าเสี่ยวเฮียบที่แท้กำลังกล่าวอะไร ฮะเสี่ยวเจี้ยท่านเล่า เสี่ยวเจี้ยสาบสูญไร้ร่องรอยเสี่ยวเฮียบไม่ใช่กำลังสืบเสาะหาอยู่หรือท่านไม่ได้พบหน้านาง จะพบผ่านนางได้อย่างไรหรือเสี่ยวเฮียบเสาะพบเสี่ยวเจี้ยแล้ว มิผิดเสาะพบแล้วนางแทบปิดชีวิตของเราไป เง่งเฮียงปากอ้าตาค้างกล่าวคำนี่นี่ไม่อาจเอ่ยสืบต่อเต็งเฮากระชากเสียงว่า เง่งเฮียงไม่ต้องเสแสร้งแกล้งดัดสืบไปแล้วบัดนี้ถึงคราข้าพเจ้าถามท่านท่านสืบเสาะจนพบข้าพเจ้าคิดเล่นลวดลายดำเนินแผนอุบายใดอีก นี่เสี่ยวเฮียบกำลังกล่าวอะไร ท่านนับว่าไม่เห็นโลงศพไม่ยอมหลั่งน้ำตาต้องการให้เราลงมือกระทำลาวหาใช่ทารกอายุ3 ขวบปล่อยให้พวกท่านล่อลวงสืบไปละครตบตาของสองท่านสมควรยุติแล้วหน้าผากเง่งเฮียงปรากฏเหงื่อการไหลซึมสีหน้าแปรเปลี่ยนเป็นเขียวค้ำร่างอ่อนแอนสนลิกไม่หยุดยั้งเต็งเฮาพันกระชากกระบี่ออกจอไปยังเง่งเฮียงกล่าวว่า บัดนี้บอกมาพวกท่านมุ่งพิฆาตฆ่าเราอย่างชั่วร้ายเพราะสาเหตุใด